โอเค สวัสดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวอีกหนึ่งตัวนะครับของ Capgun ที่ผมได้มาในวันนี้เนาะ ก็ตัวนี้จะเป็นนะครับ Colt นะฮะ Python 357 เป็นตัว ABS ของค่าย Kokusai นะคะแต่ว่าตัวนี้จะมีน้ำหนักที่ดีนี่นะ Standard Model นะครับผม 357 Magnum เนาะ ก็เปิดกล่องมานะครับ เราจะพบกับตัวปืนนะฮะ อันเนี้ยขอพูดเลยว่าสภาพดีมากนะครับ ดีมากๆเลยนะฮะเนี่ยแล้วก็ยี่ห้อของโคคุไซเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัว ABS เนี่ยแต่เขาจะมีความพิเศษอย่างหนึ่ง ความพิเศษของเขาไม่ได้อยู่ที่ปืนฮะปืนอ่ะโอเคมันก็เป็น ABS ลื่นๆทั่วๆไปนะครับ Double Single ได้หมด ตัวปืนก็ไม่ได้ต่างอะไรกับทานากะนะครับเหมือนกันก็ ABS ก็ ABS เหมือนกันนะลื่นๆเหมือนกันนะครับลดนกได้ ที่พิเศษของโคคุไซก็เพราะว่าลูกเนี่ยมันเหมือนทานากะด้วยนะครับ นี่ครับเปิดออกมานะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ลูกเนี่ยสภาพพูดตรงๆว่าไม่เคยยิงนะฮะเดี๋ยวทดสอบครั้งนี้ก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้ก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับผม ชิ้นส่วนของลูกก็จะมีแค่3ชิ้นตามที่เห็นนี้นะครับ ก็ใช้แก๊ปนะครับตัวนี้ใช้เป็นแก๊ป7มิลลิเมตรนะครับค่ายไหนก็ได้แต่ขอเป็น7มิลนะครับผม เดี๋ยวจะทดสอบให้ณตรงนี้เลย ว่าความแรงของเสียงความแบบบึ้มร่ำของตัวเสียงเนี่ยดีแค่ไหนนะครับผมวิธีใส่นะครับก็ใช้เอาตัว primer ปลอมนะครับใส่ไปก่อน จากนั้นก็ใช้แก๊ปนะครับอัดเข้าไปแล้วก็เอาไม้ยิงแก๊ปกดลงไปเลยนะครับผมนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับใช้ได้แล้ว เดี๋ยวมาทดสอบกัน3นัดนะครับอัดครบแล้ว3นัดนะครับก็ยิงดังโนฮูเลยแหละนะครับ <coughs> ควันก็เยอะนะครับตัวนี้ทั้งเอฟเฟกต์ทั้งเสียงให้ดีมาก ราคาอยู่ใต้คลิปนะฮะใครสนใจก็ทักไลน์ที่ขึ้นมาอยู่ตรงหน้าจอได้เลย